สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำไก่ต้มน้ำปลาสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มี ใบมะกรูดรากผักชี ตะไคร้ ข่า ใบเตยมะนาววันนี้ไก่ต้มน้ำปลาของเราจะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะก็จะมีพริกขี้หนูสวนพริกจินดาสีแดงกระเทียมพริกไทยดำ ผงปรุงรสพริกไทยดำแบบเม็ด น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ กระเทียมจีน ไก่ต้มน้ำปลาของเราวันนี้เราใช้เป็นน่องไก่ติดสะโพกและก็น่องไก่ค่ะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเขาด้วยเกลือป่นแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะจะช่วยลดกลิ่นคาวได้ดีเลยค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปตั้งน้ำก่อนค่ะพอน้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะเราจะใส่ใบเตยลงไปค่ะ ใบมะกรูดขยำขยำหน่อยเพิ่มความหอมข่าทุบ ตะไคร้ทุบ รากผักชี กระเทียมจีน พริกไทยดำแบบเม็ดอันนี้เราทุบนิดนึงนะคะ ค่อยๆใส่ไก่ลงไปค่ะ วันนี้เราทำปริมาณเยอะเลยค่ะทานกันหลายคน น่องไก่เนี่ยเขาจะมีความใหญ่นะคะเขาจะหนาเราก็ใช้มีดกรีดตรงเนื้อตรงนี้นิดนึงนะคะ เวลาสุกจะได้สุกง่ายๆหน่อย จะเลือกใช้เป็นไก่ส่วนอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นน่องไก่ติดสะโพก ซอสปรุงรส2 ทัพพี น้ำปลา3 ทัพพี ผงปรุงรสค่ะ1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำแต่งสีวันนี้เราใช้เป็นซีอิ๊วดำแบบหวานนะคะ เพิ่มสีสันนิดนึงค่ะใครชอบสีดำมากกว่านี้ก็เติมเพิ่มได้อีกนะคะ เราเคี่ยวทิ้งไว้ประมาณ30นาทีนะคะฟองที่ลอยขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะตักทิ้งค่ะเราจะเคี่ยวด้วยไฟกลางนะคะให้ส่วนผสมเนี่ยเขาซึมเข้าที่เนื้อไก่เดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณ30นาทีแล้วมาดูกันค่ะ ครบ30นาทีแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป1ช้อนโต๊ะ รสชาติจะได้กลมกล่อมค่ะ รสชาติของไก่ต้มน้ำปลานะคะเขาจะมีความหอมเครื่องสมุนไพรแล้วก็รสชาติเนี่ยจะเค็มจากน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวต่อสักประมาณ20นาทีค่ะ เราใส่พริกไทยดำแบบเม็ดไปแล้วเดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยดำป่นลงไปค่ะ เพิ่มความหอม เรามาเตรียมทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ พริกจินดาสีแดงกับพริกขี้หนูสวนกระเทียมจีนความเผ็ดตามชอบได้เลยนะคะ เราจะใส่ผักชีลงไปด้วยค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลา5ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราบีบมะนาวลงไปนิดนึงค่ะ เราเติมน้ำต้มลงไปนะคะ น้ำต้มไก่ ปั่นพอละเอียดค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนำนะคะ ความเผ็ดก็ตามชอบได้เลยค่ะ ตอนนี้ไก่ต้มน้ำปลาของเรานะคะ ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เราจะใช้เวลาเคี่ยวนะคะ ประมาณ 40 นาที พอถ้าเคี่ยวนานไปเนี่ยเนื้อไก่จะเละนะคะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลยค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยค่ะ นี่ค่ะหน้าตาไก่ต้มน้ำปลาของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาของเราทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามมัน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ